อ๋ออันนี้แก้มมีแฟนยังครับเนี่ย
ไม่มี
อ๋อไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มีใครเอา
เอ้ยไม่มีใครเอาเอ้ยงั้นเดี๋ยวเราเอาก็ได้นะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ขอวาร์ปเฟซได้ไหมอ่ะ
นั่นไงไอดีไลน์อะ เฟซไม่ค่อยเล่น
เอา ไม่อยากได้เฟซ
โอเคโอเค
ได้ไปไปออกออกไปเลยปะ
คำเตือน คลิปวิดีโอที่ท่านกำลังรับชม อาจมีเนื้อหาของการหยาบคาย โปรดใช้วิญญาณในการรับชมด้วยนะ
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่คนนั้นนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับพี่คนนั้นเนี่ยก็จะมาแกล้งพี่ลักกี้นั่นเองเลยนะครับผมโดยที่จะเอา ไอ ดี พี่ลักกี้เนี่ยไปจีบสาวในโซนฟรีสไตล์นั่นเองเลยนะครับทุกคนนะอ่าวันนี้พี่คนนั้นเนี่ยมาแกล้งพี่ลักกี้นะฮะทุกคนนะ ทุกคนจำวันนั้นได้ไหมอ่ะวันที่พี่ลักกี้บอกว่าพี่ลักกี้มีแฟนใหม่อ่ะทุกคนที่แบบว่าเชิญพี่คนนั้นเข้าห้องไปแล้วโกหกพี่คนนั้นว่าเอออันนี้เป็นแฟนใหม่ของพี่ลักกี้นะทุกคนนะเออวันนั้นคือพี่ลักกี้แกล้งพี่คนนั้นโคตรเจ็บเลยนะครับทุกคนนะวันนี้พี่คนนั้นก็เลยอยากจะมาแกล้งพี่ลักกี้คืนนั่นเองเลยนะครับผมโดยที่จะเอารหัสของพี่ลักกี้เนี่ยไปจีบสาวในโซนฟรีสไตล์นั่นเองเลยนะครับทุกคนนะอ่า รหัสตัวเองก็พอว่านะแต่นี่เป็นรหัสของพี่ลักกี้เลยนะทุกคนนะ <laughs> ไม่ธรรมดาแน่นอนนะทุกคนนะอ่ะเราพูดนานกันแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปทำการแกล้งกันเลยนะทุกคนนะโอเค โอเคครับทุกคนคือตอนนี้ก็ได้เข้ามาที่โซนฟรีสไตล์แล้วนะทุกคนนะอ่าวันนี้เราจะมาทำการจีบสาวกันเลยนะทุกคนนะ อ่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาก่อนนะครับว่าเราจะเอาคนไหนดีนะฮะทุกคนนะจะเอาคนไหนดีวะทุกคนอ่าเอาคนเอาคนนี้ไหมคนนี้ไหมเอาไหม เออย่อก่อนย่อก่อนทุกคนเราย่อก่อนไม่รู้ว่าเขาจะตอบสนองกลับหรือเปล่าทุกคน <laughs> เขาย่อคืนไหมวะอ้าวใครมาปาน้ำแข็งใส่มาด้วย <laughs> เอ้าเขากดออกทุกคน คือคนนี้เขาน่าจะไม่ชอบเรานะครับผมดูจากการแต่งตัวของเรานะครับผมน่าจะไม่ผ่านนะอ่าเดี๋ยวเราไปหาจีบสาวเป็นคนธรรมดาดีกว่าทุกคนนะอ่าเอาเอาคนนี้คนนี้อ่าลองคนนี้ก็แล้วกันทุกคนถ้าเกิดว่าแนวกล้ามทองนะครับผมเขาอาจจะไม่ชอบเรานะทุกคนนะ อ่านี่ไงทุกคนเอา เอา หาย <laughs> ทุกคนเขาหาย <laughs> โอ้โหไม่ได้จีบเลยนะฮะไปไปเปลี่ยนห้องทุกคนห้องนี้ไม่ผ่านนะทุกคนนะ โอเคครับทุกคนคือตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนมาที่ห้องใหม่แล้วนะครับทุกคนนะมา
Okay.
เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันว่าเราจะจีบสาวคนไหนได้นะทุกคนนะ คนนี้คนนี้หรือเปล่านะคนนี้ไหนลองย่อลองย่อเขาย่อกลับไหมเอ้ยเขาย่อกลับทุกคน เอ้ย add ไปเลย add ไปเลยเออ add เลย add เลย โอเคทุกคน เออพิมพ์ไปออกกันครับเออไปทุกคน ออกกันครับนี่เราจะทำการจีบสาวนะทุกคนนะ <laughs> ไปเออกดออกเลยกดออกเลย โอเคครับทุกคนคือตอนนี้ก็ได้สาวมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะทำการเชิญเขาเข้ามาเลยนะฮะ จะเข้าหรือเปล่าเฮ้ยเข้าแล้วทุกคน <laughs> จีบสาวใน ไอ ดี ของลัคกี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราเปิดไมค์คุยกับเขานะครับ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินครับผมชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแก้มแก้ม
ชื่อแก้มแก้มน้องนางนั่นงามกว่าใครใช่ไหมครับอ๋อไม่ใช่ละผิดผิดผิดเพลง
ร้องผิดเพลงใช่ร้องผิดเพลง
<laughs> อ่าผิดเพลงผิดเพลงอ่าขอโทษครับไม่น่าเล่นเลย อันอันนี้ไปกับใครครับเนี่ย
คนเดียว
อ๋อไปคนเดียวเหรอ
เออ
เอ้ยไม่เหงาเหรอครับ
เหงาดิก็เลยมา
อ๋ออันนี้แก้มมีแฟนยังครับเนี่ย
ไม่มี
อ๋อไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มีใครเอา
เอ้ยไม่มีใครเอาเอ้ยงั้นเดี๋ยวเราเอาก็ได้นะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
เอาสาวแบบนี้สาวเพียบแน่เลย
โอ้ไม่มีครับ
อ้าวไม่ต้องพูด
เอาไม่มีจริงโอ้โห ดูดูแบบเหมือนเราเป็นคนเจ้าชู้อ่ะเราไม่ใช่คนเจ้าชู้นะเราเป็นคนรักเดียว
โอ้โอเคคำพูดคำจารักเดียวมาก
<laughs>
อื
อ่าโอเคไหนๆก็ได้มาแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปเล่นด้วยกันไหม
ม ไป
ไปดิ ฮัลโหลครับแก้มครับ
ฮะ
แก้มเหงาไหมครับ
ก็พอพอตัวอยู่แหละ
พอตัว เฮ้ยอันนี้จะใส่กับเราเลยเหรอเนี่ยไม่เอานะพอตัวแนวแบบเนี้ยเราเราเราไม่เอาด้วยนะเราวิ่งหนีนะพอตัวแบบเนี้ย
อ่ะก็ท้าเหงาไหมก็พอตัวอยู่
อืม อ่าถึงแม้ว่าแก้มจะเหงานะแต่ยังไงก็มีเราอยู่ข้างๆอยู่ ก็อาจจะไม่เหงา
อืม เอ้ย
ให้เธอเป็นคนสุดท้ายยังไงก็ได้พี่ยอมเป็นเสือสิ้นลายแค่เธอมีใจพวกพี่ไม่อันตรายใจร้อนมันยังไฟได้เธอมาคู่เอ็นกายสบายสบาย
ก็เขาพูดแค่ คือได้ได้ถามเมื่อกี้คนแล้วตั้งแต่เข้าโซนมา
ยังเลยอันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะเนี่ยในรอบดึกอ่ะเป็นรอบแรกเลยก็เลยแอดเพื่อนไป
แล้วเมื่อวานนะเมื่อวานได้ไปเมื่อวานได้ไปกี่คน
โอ้เมื่อวานเนี่ยไม่ได้ไป เพิ่งมาวันนี้พูดจริงเนี่ยสาบานได้เลยวันเนี้ย
เออเออโอเคเดี๋ยวฟ้าผ่าอย่าสาบานเลย
ใช่เพิ่งมา เฮ้ยเผื่อพาลงจริงๆล่ะทำไงเนี่ยตายแล้วเนี่ย
เออนั่นไงบ้านอยู่ไหน
อ๋อบ้านอยู่อุดรครับเป็นคนอุดรธานีครับ
เออ บอกพิกัดมาด้วยนะเผื่อตีฟ้าผ่าได้ไป
<laughs> อย่าหาทำนะ อ่ะอันนี้อันนี้เข้าโซนมาทุกวันเลยเหรอ
ไม่ไม่เข้ามานานแล้วเนี่ยเพิ่งเข้านี่
อ๋อ เพิ่งเข้าเออเพิ่งเข้าก็มาเจอเราเลยเนาะเนี่ยพรสวรรค์ชัดๆเลย
ฉันหลงรักเธอไปแล้วนะไม่ยกให้ใคร ก็มีแค่เธอคนเดียวนะ ยกให้ทั้งใจถ้าใครเขาถามให้บอกเขาไป มีฉันแล้วนะไม่ต้องมายุ่งออกไปไกลๆไอ้ตัวความรัก
ไอไอดีไลน์อยู่หน้าเกมนะถ้ายังไงก็ add มา
ไอดีไลน์อยู่หน้าเกมด้วย <laughs> จริงเหรอขอวาร์ปเฟซได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ขอวาร์ปเฟซได้ไหมอ่ะ
นั่นไงไอดีไลน์อะ เฟซไม่ค่อยเล่น
เอา ไม่อยากได้เฟซ
โอเคโอเค
ได้ไปไปออกออกไปเลยปะ คือตอนนี้นะครับผมก็รอเขานะครับผมไปเอาวาร์ปเฟซมานะทุกคนนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าพี่ลักกี้เห็นคลิปนี้นะครับพี่คนนั้นตายแน่นอนนะทุกคนนะทุกคนก็เงียบเอาไว้ทุกคนอย่าบอกพี่ลักกี้แล้วกันนะ ไม่รู้ว่าเรามาจีบสาวหรือเรามาหยอดสาวนะครับผมเราเอามาเอาแค่แบบแป๊บเดียวนะทุกคนนะ <laughs> มาหยอดเขาแป๊บเดียวนะทุกคนนะเออซึ่งเขาเป็นใครก็ไม่รู้นะฮะทุกคนนะพี่คนนั้นเนี่ยกดเข้าโซนฟรีสไตล์นะผมก็ไปเจอเขาแล้วพี่คนนั้นเนี่ยก็ย่อใส่เขาแล้วก็ add มาเลยนะทุกคนนะอ่า โอเคโอเคทุกคนคือตอนนี้วาร์ปก็มาแล้วนะฮะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
เออเรานี่ก็เก่งเนาะแบบว่าแบบไปหยอดเขาไปจีบเขาแป๊บเดียวแล้วก็ได้วาร์ปเข้ามาเลยอะไรประมาณนี้นะทุกคน <laughs> ระดับพี่คนนั้นแล้วทุกคนแป๊บเดียวเองนะโอ้โหได้สาวนะทุกคนนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าน้องๆนะผมอยากมาเรียนวิชาจีบสาวกับพี่คนนั้นนะผมก็สามารถมาเรียนได้นะครับผมราคากันเองนะครับผมเริ่มต้นอยู่ที่ศูนย์บาทนะทุกคนนะ <laughs> หยอกหยอกหยอกอย่ามากันละ <laughs> พี่คนนั้นไม่ใช่คนแบบนั้นเออ คือเรามีอะไรจะบอกอ่ะ
ว่า
คือเรามาทำคลิปเฉย
ชิบหายเลย
ๆแล้วขอเอาคลิปไปลงได้ไหมอ่ะ
ลงในไหน
Youtube
จริงจังชิบหายเลยอ้าว
จริงๆอันนี้ขอแล้วเนี่ยขอจากเจ้าของแล้วเนี่ย
เออ
เออไม่ไง
พี่ทักมา
ไม่ไงกลัวแบบว่าเออไปลงคลิปสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างเงี้ยแบบโดนด่าอย่างเงี้ย อ่ะโอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเดี๋ยวพี่คนนั้นเนี่ยก็จะไปแล้วนะครับทุกคนนะเออขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับผมคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกนะทุกคนนะก็อย่าดราม่านะผมถ้าเกิดว่าถูกแฟนใครนะผมก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่ามาทำคลิปนั่นเองเลยนะทุกคนนะ <laughs> อย่าดราม่าให้ผมนะทุกคนอ่ามาทำคลิปแกล้งนั่นเองเลยนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรกับเขาอยู่แล้วนะครับก็มาทำคลิปเพื่อความบันเทิงนั่นเองเลยนะครับผมก็มาทำคลิปเพื่อความสนุกนั่นเองเลยนะครับทุกคนนะอ่ะแต่ทุกคนเนี่ยก็อย่าไปบอกพี่ลักกี้นะครับผมว่าพี่คนนั้นเนี่ยมาแกล้งพี่ลักกี้นะทุกคนนะ <laughs> ซึ่งพี่คนนั้นเนี่ยก็ได้จีบสาวนะผมเข้ามาใน ไอ ดี ของพี่ลักกี้หนึ่งคนนั่นเองเลยนะฮะทุกคนนะจริงๆแล้วพี่คนนั้นก็ไม่ใช่คนแบบนี้นะทุกคนนะก็จะเป็นคนที่แบบว่ารักเดียวใจเดียวอยู่แล้วนะครับเออเพราะว่าที่ทุกคนเห็นนะครับผมก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนั่นเองเลยนะครับผมจริงๆแล้วพี่ไม่ใช่คนแบบนั้นนะฮะ <laughs> อ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ไปแล้วนะฮะทุกคนนะวันนี้พี่คนนั้นมาแกล้งนะอย่าบอกพี่ลักกี้นะเงียบเอาไว้ทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย